สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ต๋อยก็ชวนเพื่อนๆมาชมงานเก็บตกนะคะที่ไปทำบุญนะคะทอดผ้าป่าสามัคคีมาค่ะนะคะ เราไปทำบุญที่วัดป่าพุทธารามนะคะเพื่อนๆ จะอยู่ทางนะคะ ใต้ลงมาจากเบอร์มิงแฮมมาค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้เอาภาพเก็บตกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆก็ เอ่อจะมี เอ่อ พี่น้องนะคะคนไทยด้วยกันนะคะ ก็ นำนะคะอาหารนะคะมาถวายพระนะคะเพื่อนๆ มีหลายอย่างค่ะ มีอาหารหลายชนิดมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตรงนี้ก็เอาฝาปิดไว้นะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าวันที่ไปอากาศหนาวมากนะคะ อันนี้ก็อุ่นอาหารไว้นะคะ แล้วก็มีพี่ที่เตรียมอาหารก็กำลังเตรียมของมาจัดวางนะคะ ก็จะใช้นะคะถุงพลาสติกขอบครอบไว้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมองไม่ค่อยชัดนะคะ นะคะ ก็จะมองแบบมัวๆนิดนึงนะคะ อาหารเยอะมากนะคะ มีทั้งอาหารไทยและอาหารภาคอีสานนะคะ อาหารใต้ก็มีนะคะเพื่อนๆ ต่อเห็นนะคะ มีของกินเยอะมากแซ่บๆ ตอนนี้ก็โดนัทด้วยนะคะ แล้วก็มีขนมหลายอย่างมาก นี่เลยถุง ถ้าจะอร่อยมากนะเนี่ย สีสันอร่อยมากเลยนะคะ เป็นเค้กด้วยนะคะ ขนมไทยๆของเราก็มีนี่เลย น่าจะเป็นขนมกล้วยนะคะ ขนมชั้น วิทองหยิบทองหยอดหรือเปล่า ไม่ขนุนค่ะเพื่อนๆนะคะ ขนมไทยๆของเราก็มีเยอะมากนะคะ ก็ เอ่อ พี่น้องคนไทยนะคะ ก็ร่วมใจนะคะ ร่วมแรง ทำมาถวายกันนะคะ ผลไม้นะคะ อยู่ด้านนี้เลยนะคะ เขาจะสัดจัดเอ่อเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ จะสั่นเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ พูดผิดพูดถูกขออภัยเพื่อนๆ <laughs> ก็จัดเป็นนะคะ เป็นหมวดหมู่ไว้เลยนะคะ ของหวานของคาวนะคะ ก็ เตรียมจะถวายพระนะคะเพื่อนๆ ของเยอะมากนะคะ ด้านที่ต่อยให้ชมนี้ค่ะ ก็จะเป็นเอ่อด้านที่จะต้องถวายพระนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกโซนหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงที่ต่อยอยู่นี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นโถงใหญ่ๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นฟาร์มนะคะ ฟาร์มเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวมาก่อนเนาะ ถ้า ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าเห็นพี่บอกว่าเออเป็นฟาร์มเก่านะคะ ที่ทางวัด เอ่อมาซื้อไว้เพื่อจะสร้างวัดที่นี่อีกแหล่งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ พี่น้องคนไทยมาเยอะมากค่ะเพื่อนๆนะคะ บางท่านก็พานะคะ สามีและครอบครัวมาด้วยนะคะ ที่เป็นต่างชาตินะคะ ก็นะคะ งานก็เป็น ที่คลึกครื้นนะคะ ไม่เงียบเหงาเลยนะคะ คนเยอะมากนะคะ แล้วก็ มีของมาขายด้วยนะคะ ด้านนอกเดี๋ยวต่อยชวนเพื่อนๆออกไปชมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาชมด้านนี้ก่อนนะคะ อากาศหนาวๆนะคะที่นะคะพี่น้องของเรามาใช้บริการมากที่สุดนะ ก็จะเป็นส้มตำรสแซ่บๆอะค่ะวันนี้นะคะนะคะ ส้มตำนะคะ ก็ ประมาณว่าออกดีมากเลย ดูน้ำจิ้มนะคะ เพื่อนๆสีสันนี่โหสุดยอดนะคะ เกินจะบรรยายนะคะ เครื่องเคียงครบครันนะคะ เพื่อนๆนะคะ มีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวต่อยนะคะ จะเอ่อไล่ถ่ายให้เพื่อนๆชมกันนะคะว่าเอ่อทางทางนี้มีอะไรให้ทานมากทางนี้นะคะ ส่วนทางนี้จะเรียกว่าโรงทานนะคะ เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าจะทำอาหารให้พี่น้องนะคะ ที่เดินทางมาถึงได้ทานก่อนเลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะจัดไว้ให้เป็นสัดส่วนให้กับพระนะคะ แล้วทางบริเวณนี้ก็จัดเป็นโรงทานนะคะ ให้พี่น้องนะคะที่เข้ามานะคะ ที่ท่านท่านใดที่หิวนะคะ ก็มาทานด้านนี้ได้เลยนะคะ ก็มีนะคะ มีส้มตำมีปีกไก่นะคะนะคะโหของแซ่บเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ข้าวเหนียวค่ะนะคะ ข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะ ไก่ทอดนะคะ ปีกไก่ทอดนะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ นี่ก็นะคะ เครื่องเคียงของเรานะคะ นะคะ ไข่ต้มนะคะ สวยๆนะคะ ที่เขาใช้อะไรอะเชือกดึงอะค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้เชือกลูดเอาเนาะ ขนมจีนนะคะเพื่อนๆขนมจีนน้ำยานะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูน้ำยากันเนาะ เยอะมากนะคะ คนก็เยอะด้วยนะคะ ต่อยก็พยายามเลี่ยงที่จะไม่ไม่เจอคน แล้วก็มีมีเด็กก็เยอะนะคะ เพราะว่าบางท่านก็มาพาครอบครัวมานะคะ พริกทอดของเรานะคะ สีสันนะคะ สดใสนะคะ เผ็ดได้ใจเลยนะคะ อากาศหนาวๆอย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นเครื่องเคียงของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะขนมจีนนะคะ เครื่องเคียงของขนมจีนเนาะ ผักดองนะคะนะคะหวังทุกคนชอบแน่ๆเลยนะคะ ผักดองกินกับขนมจีนนะคะ ก็นะคะเอ่อท่านที่มาออกมาออกนะคะเอ่อก็จัดเตรียมใส่ถ้วยไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ประมาณว่าบริการบริการเต็มที่บริการอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็เป็นบะหมี่นะคะ ผัดบะหมี่ค่ะ ด้านนี้เป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวไปแอบดูก่อนว่าเป็นอะไรไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆ อ๋อ นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรโจ๊กนะคะ อากาศหนาวๆนะคะ รับโจ๊กนะคะ คนละถ้วยนะคะ อุ่นท้องเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วโซนนี้ก็จะเป็นนะคะ กาแฟนะคะ กาแฟชากาแฟนะคะ โซนนี้นะคะ เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปชมร้านขายของกันค่ะ
นะคะ เรามีมาจากเมืองไทยนะคะ
ค่ะ
มาจากเมืองไทยนะคะ เป็นหินนะคะ หินกาญจนบุรี แล้วก็พระ เดี๋ยวขอโชว์พระนะคะ ให้ดูพระมาจากเมืองไทยนะคะ ถ้าสมมติว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ก็สมศรีฮอตร็อกนะคะ
ค่ะ
พระมีทุกแบบทุกลายเลยนะคะ มาจากเมืองไทยของไทยแท้ๆนะคะปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะเชิญค่ะ ขายอยู่ที่อังกฤษทุกที่เลยนะคะ วัดพระสิงห์วัดป่า แล้วก็งานไทยนะคะ เดี๋ยวจะมีงานไทยนะคะ ไทยเมจิกนะคะ ทั่วราชอาณาจักรของอังกฤษเลยค่ะขอบคุณนะคะที่มาเยือนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะ ชื่อแม่อะไรคะ
ชื่อแม่สมศรีค่ะแม่ออสค่ะ
คุณแม่สมศรีนะคะ ขอบคุณคุณแม่ออสนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของคุณแม่ตลอดไปใช่ไหม
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นของ
นะคะ นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ถ้ามาเที่ยวงานคนไทยนะคะ อย่าลืมร้านของแม่ออสนะคะ นะคะ ร้านของคุณแม่นะคะ มีหลากหลายนะคะ วันนี้
หนูหนูเข้าไปในสมศรีฮอตร็อกด้วยค่ะ
สมศรีฮอตล็อกนะคะคุณแม่ฝากฝากเอ่อ
ค่ะ
YouTube ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เฟซนะคะ เฟซเฟซนะคะ
เฟซบุ๊กค่ะ
คุณแม่ฝากเฟซด้วยนะคะ สมศรีฮอตล็อกค่ะนะคะ เพื่อนๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เพื่อนๆเข้าไปชมเฟซของคุณแม่ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ
ปีปีนี้ต้องปังเลยนะคะ
คุณแม่นะคะ
ถ้าใครอยากปังๆต้องมาเช่าเลยนะคะ
นี่เลยนะ
เอ่อวัดจุฬามณีนะคะ ปังแน่เลยค่ะ
ค่ะ นะคะ
ท้าวเทพสุวรรณค่ะ
ค่ะรุ่นนี้
เรามีไม่เยอะนะ
นะคะ ปังนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปในเอ่อเฟซของคุณแม่สมศรีเลยนะคะ
นะคะ
นะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ของคุณแม่นะคะ ก็จะมีนะคะ ขายหลายอย่างนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สั่งทางเฟซกันได้เลย เอฟได้เลยนะคะ นะคะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ออสนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ